ทำไมถึงเป็นเงินล้าน เพราะผมมีหนี้เป็นล้าน แต่ปลดหนี้ได้เพราะลูกชิ้น ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าลูกชิ้นเงินล้าน ยังไงลูกชิ้นต้องมีแป้ง ไอ้คนที่บอกว่าไม่มีแป้งนี่ไม่ใช่ลูกชิ้นแน่นอน คือลูกชิ้นต้องมีแป้งไม่งั้นมันไม่เด้ง ไม่ต้องอะไรมาก เอากำไรวันละพัน เดือนหนึ่งสามหมื่นสองเดือนก็คืนทุนแล้วครับ แต่ถ้าเป็นออกงานแบบนี้งานเดียวคืนทุน ขายได้สบายเลยครับ มาถึงใส่เครื่องเสร็จปั่นออกมาปรับขนาดลูกออกมาเป็นลูกเลยครับ คนทำกับข้าวไม่เป็นเปิดได้แน่นอน เพราะผมก็ทำกับข้าวไม่เป็น ผมชื่อตั๊กนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ลูกชิ้นปั้นสดลูกชิ้นเงินล้านนะครับ เป็นลูกชิ้นหมู แล้วก็ของเราโดดเด่นคือแป้งน้อย แล้วก็เน้นหมูมีคุณภาพออกมาจากโรงงานที่มีคุณภาพของเราไม่สดใหม่ผมทิ้งเลยครับ รสชาติกลมกล่อมเด้งนุ่ม แล้วก็สดใหม่แป้งน้อย ปกติแบรนด์อื่นผมไม่รู้นะครับไม่ผมไม่เคยโจมตีใคร แต่คือผมจะจริงใจกับลูกค้าตลอดเวลาว่ายังไงลูกชิ้นต้องมีแป้งเพิ่นที่บอกว่าไม่มีแป้งนี่ไม่ใช่ลูกชิ้นแน่นอน คือลูกชิ้นต้องมีแป้งไม่งั้นมันไม่เด้ง เราจะมีโรงงานผสมเนื้อนะครับ โรงงานของเราเองผสมแล้ว แล้วก็เอามาทำลูกให้ลูกค้าเห็นใหม่ๆเลยครับ ปั้นออกมาเป็นอย่างนี้ใหม่ๆเลย ถ้าปั้นสุกเป็นลูกแล้วนะครับอยู่ได้ในตู้เย็นทำช่องธรรมดาเนี่ยเป็นอาทิตย์ แต่อย่างของเราเนี่ยเนื้อผสมเนี่ยไปออกงานแล้วถ้าไม่ดีสมมุติว่าลูกค้าไม่ได้ตอบรับ แต่ละจังหวัดไม่เกิน สามถึงสี่ วันเนี่ยผมให้ลูกน้องทิ้งเลย เน้นคุณภาพ คือที่มาที่ไปคือผมเนี่ยเป็นวิศวกรแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นลูกน้องใคร แล้วก็อย่างหนึ่งคืออยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่เคยไปเปิดร้านส่งแล้วเจ๊งไปไม่ได้ก็ขาดทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็อยากหาขายของที่มันได้เงินแบบเร็วๆทุกวัน แล้วเป็นคนชอบเดินงานวัดงานอะไรเงี้ยครับก็เลยลองทำดูลงตัวก็เป็นปีครับมีทั้งแบบฝนตกน้ำท่วมขาดทุนเดือนนึงหลายแสนอะไรเงี้ยครับแทบไม่เหลือเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องอดทนนะครับเราไม่อยากเป็นลูกน้องใครอ่ะเราก็ต้องฝืนทำให้มันผ่านไปให้ได้ครับอดทนผ่านไปให้ได้ เจ้านายก็ชวนกลับไป เรามาไกลแล้วเราถอยไม่ได้แล้วเราก็ต้องผลักดันตัวเองไปให้มันรอดครับผม โอ้มากเลยครับชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำไมถึงเป็นเงินล้าน เพราะผมมีหนี้เป็นล้าน แต่ปลดหนี้ได้เพราะลูกชิ้น ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าลูกชิ้นเงินล้าน พอเราเห็นว่าเวลาเราขายงานแล้วลูกค้าติดใจ ลูกค้าจะก็สอบถามมาเยอะว่าขายแฟรนไชส์ไหมผมก็เลยมีแนวคิดว่าก็ดีนะ เราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขาอยู่ไกลๆเราเขาได้กินของที่อร่อยด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศเลยตอนนี้ค้าที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปก็มีบางคนที่เขาไปขยายแฟรนไชส์ของตัวเองเพิ่มมันก็ต่อๆไปของผมเนี่ยหกหมื่นเก้าพันนะครับรวมหมดเลยยกเว้นถังแก๊สสองใบลูกค้าต้องซื้อเองมีอุปกรณ์แบบนี้เลยครับหน้าร้านมีขันโตกมีหม้อต้มมีเครื่องทำลูกชิ้นครบเลยครับแต่ว่าผมไม่สอนสูตรให้ซื้อวัตถุดิบจากผมถ้าลงตลาดนะครับจากประสบการณ์ผมนะไม่ต้องอะไรมากเอากำไรวันละพันเดือนหนึ่งสามหมื่นสองเดือนก็คืนทุนแล้วครับแต่ถ้าเป็นออกงานแบบนี้งานเดียวคืนทุนอยู่ทั่วประเทศไทยสั่งวันเดียวพรุ่งนี้ถึงแล้วครับไม่เกินเที่ยงขายได้สบายเลยครับมีหน้าที่มาทำขึ้นลูกอย่างเดียวผมผสมมาให้เรียบร้อยมาถึงใส่เครื่องปั่นออกมาปรับขนาดลูกออกมาเป็นลูกเลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้วคนทำกับข้าวไม่เป็นเปิดได้แน่นอนครับเพราะผมก็ทำกับข้าวไม่เป็นถ้าสนใจในแฟรนไชส์ของปั้นสดลูกชิ้นเงินล้านให้ติดต่อทางเพจปั้นสดลูกชิ้นเงินล้านนะครับแล้วก็ TikTok ปั้นสดลูกชิ้นเงินล้านเบอร์นะครับ ศู ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก สอง นะครับติดต่อทางผมได้เลยนะครับคุณตั๊กนะครับ ความสำเร็จนะครับมันต้องใช้เวลามันไม่มีใครสำเร็จโดยที่แบบเหมือนถูกหวยหรอกครับมันก็ต้องลองผิดลองถูกสิ่งสำคัญคือทำให้ต่อเนื่องและอย่าท้อเป้าหมายของเราคือเราอยากเป็นอะไรเราอยากมีอะไรนะครับฝันให้ไกลเข้าไว้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันผมจะมีคติของผมอยู่คติหนึ่งเลยคือว่า ความขยันนะครับไม่ทำร้ายใคร อันนี้ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับ ความขยันไม่ทำร้ายใครนะครับผม